โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวบีบีชาวพอยแบงค์ชาวเลสซิตี้ กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมา cast เกมผีก็คือ Phasmophobia นะครับช่วงนี้เนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะพยายามอัพคลิปให้บ่อยๆหลายพยายามและเดี๋ยวจะเต็มที่มากกว่านี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยววันนี้มีผมมีตะมีตั้มมีเปียกคือตี้ตี้ที่แบบน่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับการเล่นเกมผีไม่ได้ดีทางแบบชนะนะดีทางแบบพูดไปเรื่อยโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ตาตามมากูตรงนี้ตามมากูตรงนี้ตามมึงถืออะไรมาบ้างนะกูเอา อี เอ็ม เอฟ มามึงเอาอะไรนะ
เอาเครื่องวิทยุสื่อสารผี
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนมึงตามกูมานะไอ้ไอ้ไอ้เปียก
พี่ตั้มอยู่ไหนอะ
เปียกหายไปไหนอะเปียก
ไม่ต้องมามึงมึงมึงไปแยกขาเลย
ชิบหายแล้ว
ผมผมอยู่ห้องตอนนี้นี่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 
นี่คือผีด้านผีอะไรเนี่ย
มาห้องนี้มาห้องนี้มาห้องโรงพยาบาลห้องโรงพยาบาล
ผี ผีอะไรไม่รู้อ่ะออกมาออกมาออกมา
คุกคุกคุก
ออกขวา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 เพื่อน
เฮ้ยไอ้ไอ้เชี่ยผมหายใจแรง
มันเหนื่อยอ่ะ
วางหนังสือสวดแม่งเลย
มึงเหนื่อยอะไรวะมึงเพิ่งมึงแบบยังไม่ได้เล่นอะไรเลยอ่ะ
ผมหายใจแรงพี่ตั้มพี่ผมหายใจแรง
เพื่อนหาทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไอ้เหี้ยมึงไม่เดินเอาเข้ามากูไอ้เปียก
ข้างล่างข้างล่างเพื่อนข้างล่าง
ป่ะป่ะป่ะ
ผมดูผมดูอยู่ดูอยู่
รถเรื่อยๆข้างล่างข้างล่าง
A few moments later.
โอ้โหเย็ดแม่
ไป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 พี่พี่คิงไป
เฮียไม่กล้าเข้าไปวะ
เข้ามาเข้ามา เพื่อนลองอ่านนี่มันอ่านว่าอะไรป้ายอ่ะเนี่ยป้ายสีเหลืองเนี่ย
ระวังลื่นระวังลื่นคัสตันเวท เวทฟู้ดคือระวังลื่นพื้นเขาทำความสะอาด
เย็ด อุ้ย อุ้ย
เอ้ย มันแกล้งนะมันอยู่เอ้ยมันอยู่ชั้นล่าง
ใช่มันแกล้ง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 เดินเข้าไปดิเดินเข้าไป
ล่าง
ชิบหายแล้วผมกับเปียกอยู่ห้องโรงอาหารหาใครไม่เจอเลย
เดินเข้าไปดิเพื่อน
มันมันแกล้งกูอยู่
พาไปพี่ตั้มเดี๋ยวพาไป
มึงเข้ามาก่อนเลย
ไม่เอามึงเข้าไปก่อนเลย เฮ้ยเพื่อนมันอยู่คนเดียวนะ
เฮ้ยเฮียช่วยหน่อยดิเอาอะไรเนี่ยคิงจะเข้าไปไม่ได้มันอยู่ในห้อง
แสดงมันอยู่ในห้องนี้เพื่อนมึงเข้าไปมึงเข้าไป มันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้องมันอยู่ในห้อง
มึงก็บอกบอกว่าเปียกเข้ามาเดี๋ยวปวดเหงือก
<laughs>
เพื่อนเข้าไปดิ
ปวดเบื่อก็ตายวะ
อุ้ย
อุ้ย เอาเชี่ยตกใจเลยพี่ตั้ม
มันจะหันแล้วนะนี่
เข้ามาเข้ามาเพื่อนเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวกูเปิดเอง
ข้างล่างป่ะพี่ตั้มข้างล่างป่ะ
เฮ้ยเอ้ยมันหันข้างบนพวกมึงซวยนะพวกกูมี
เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อุณหภูมินะ
เจ็ดโอ้โห
กูกลัวไหมล่ะ
โคตรน่ากลัวเลย ไอ้ตั้มเจอไหมเจออะไรบ้างไหม มี
เจอแต่เนี่ย
มีอุณหภูมิลบปะ
ไม่มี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 ลบตรงนี้ไม่มีเพื่อนเลิฟ
ปามากลับมากลับกลับกลับ
อุณหภูมิอ่ะแทนที่จะเอามาสองคนไอ้เหี้ยช่วยกันหา
เอาไอ้ตั้มมันก็เอามา
อุณหภูมิ เบียกมึงกับกูหลงกัน
อุ้ย
อยู่ไหนอะ
ตอสมึงกับกูหลงกัน
มึงกับกูหลงกันจริง
หลงไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่หลังเนี่ย
อยู่เฉยพี่ตั้มอยู่เฉยอยู่เฉยก่อน
ไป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 
A few moments later.
เอาไอ้ตั้มไอ้ตั้มมึงอยู่นี่เหรอ
ๆใช่
โอ้ไอ้เหี้ยมึงเล่นอะไรของมึงวะเล่นดีๆด
ไม่ก็ผมหลงทางก็ผมหลงทาง
ิมันจะไม่เจอ
ไม่ตอนนี้ผม survey อยู่
เอาง่ายๆผีมันอยู่ตรงนี้ตาม
ไล่เปียกอะ
ตอนนี้คือผม survey อยู่
กูมา
ไอ้เปียกอะ
ผีอยู่นี่
ผีอยู่ไหนอะ
หาย
เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
แล้วก็ซื้อเล่นตัวเดียวกัน
อ่ะก็ไปดิอ่ะก็ไปดิ
เนี่ยยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดมันใช่ผีไหมเพื่อน
ไม่ใช่แต่มันลดเรื่อยๆไงยี่สิบ
โอ้มันไม่ได้เจอเลย
มันต้องติดลบนะมันต้องติดลบแบบเยอะ
มันต้องแบบ หนึ่งสอง
งั้น
ด้วยนะ
สามสี่ห้า
ติดลบข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบนข้างบนเชื่อกูข้างบนข้างล่างไม่มีหรอก
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเชื่อกู
อุ้ยไฟเปิด
อ่ะไงตั้มไปกูได้เพื่อนกูคนเดียว
เอาไม่ได้ก็ได้เชื่อพวกมึงก็ได้ กู
เออ
กูบอกแล้วอยู่ข้างบนมึงเชื่อกูเพราะว่าปรับแบบยากอยู่นะ
เชื่อพวกมึง
เจอเจอนะเจอนะเจอนะ
อันไวอ่ะ
เนี่ยโดนหลอกซะอีก
ไอ้เปียไอ้เปียไอ้ไอ้ตั้มมึงเอาอะไรมาแล้วมึงมึงเอา
เจอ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 
นี่ไงสมุดเกี่ยว
ไม่แล้วมึงเออแล้วมึงไม่ใช้อ่ะมึงไม่ใช้อีเมลป่ะ
อี เอ็ม เอฟ ก็มันไม่ขึ้นมันไม่มีเลย
อ่ะแล้วมึงจะถืออื่นมันได้อะไร
ผมถือไบเบิลไงกันที่มันโดดไง
ไบเบิลเฮียอะไรไบเบิลมันคือวางวางให้มันเขียน
ไปเบิ้ล
เจอหน่อยเจอหน่อยเจอหน่อยตอนนี้ผมอยู่ห้องไอ้นี่
เฮ้ยหนึ่งหนึ่ง
ตรงไหนนะตรงไหน
อะไรหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งข้างหน้าหนึ่งจุดหนึ่ง
ไม่ลบไหมลบไหมลบไหม
เออก็หนึ่ง
เฮ้ยเนี่ยควันควันควันขึ้นควันขึ้น
ลบไหมลบไหม
ไม่ไม่ไม่ลบสามจุดแปด
ควันขึ้น
เอาโอเคงั้นปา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 มันยังไม่หันมันยังไม่หันไอ้
ยังไม่ลบ
เชี่ยขนลุก
ต๊อดคุยกับผีคุยกับผีคุยกับผีหน่อยตรงนี้แหละ
อันนี้กูเก็บเก็บดิเก็บดิ
ไอ้มึงเก็บแล้วมึงคุยดิเดี๋ยวกูจะไปเอาของ
ไอ้ตั้มคุยดี
เอาคุยด
คุยไม่
กูไม่
ิ
เป็นกูคุยไม่เป็น
เอา กูหลอน
เฮ้ยเพื่อนคุยดิ
คุยดิตะ
ฮัลโหลฮัลโหล
คุยดิ
โอ้โหผี
บอกดินะโม
ฮัลโหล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 ได้ยินไหมฮัลโหลครับ
ประเทศไทย
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดี
โอ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยกูไม่รู้แล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมันอยู่หน้ากูพี่เค้ง เฮ้ยเฮ้ยพี่เค้งกูโดนกูโดนกูโดนจริงกูโดนจริงกูโดนจริง
ไปไปเพื่อนไปไปไป
กูโดนจริง
ผีแม่ผีแม่มึงเออไม่ใช่ผู้หญิง
กูโดนจริงกูโดนจริงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อย่าพึ่งนะเมื่อกี้ติดลบไหมเรายังไม่ได้อะไรอะไรกันเลยนะ
เฮ้ยเฮียใครตายไหม
ไอ้เหี้ยกูตาย
แล้วทำไงไง
น่าน่ากลัวไหม
ไอ้สัสไอ้เหี้ยแม่งมันมือแบบแมนอะ
ผีแม่แหม่มผีแม่แหม่มผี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 ผู้หญิงเพื่อนผีผู้หญิงไอ้เปียกมึงต้องมาหาพี่เปียก
เหี้ย
เว้ยไอ้ไอ้ไอ้เก็บดิไป
ไม่มันไอ้มันไม่มันไม่ฆ่าหรอก
กูหลงไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันหัน
โอ้โหมันไม่ฆ่าเนี่ยกูไปไปไปเป็นได้
เอายัง
มันหัน
เลย
ไงเอายังไงเพื่อนจะเอายังไง
รัวๆไอ้เพิ่งไอ้เพิ่งไอ้เพิ่งมันหันรัวๆมันหันรัวๆเลย
ไอ้เปียกอยู่ไหนเปียกต้องหาเปียกก่อน
โอ้ยเหี้ยนี่มันไปไหนออกมาดิวะ
ผมหาอยู่ตอนนี้
ผมจะบอกให้นะพี่คิงไอ้เปียกกับมันไปยืนเหม่อในห้องน้ำเฉยๆมันไม่ทำ
มาชั้นสองนี่
โอ้
เหมือนก็เฮียแล้วกูเดินหาอยู่เนี่ยกูก็กลัวเป็นเหมือนกันเดี๋ยวกูเปิดจอดูพี่ตาดูอยู่เนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยโดนแบนนะไอ้สัตว์
เฮียกูก็กลัวเป็นเหมือนกัน
อ่ะปะปะปะเพื่อนปะเพื่อนตามกูมาเชื่อในมือกู อ่าโอเคออกซ้ายนะออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
เลยไม่ได้อะไรสักอย่าง
ตรงนี้ไม่อยู่มันไม่อยู่มันไม่อยู่
แม่งเปิดไป เดิน
ไปไป
มันไม่อยู่
ไปทางไหนแม่งมีแต่กรงคุกว่ะพี่
ไปไปวิ่ง ไม่ วิ่ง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 ไอ้เปียกไอ้ผีมันอยู่ประตูทางทางออกเลยนะ เพื่อนลงมาฝั่งนี้ไม่เจอไม่เจอไม่ต้องเดินเข้าไปแล้วไม่ต้องเดินเข้าไปแล้ว
ตอนนี้ผมผมเดินอยู่ข้างพวกพี่นะ
โอเค
งั้นไปไปไปกดเลยไหมมันเป็นผีผู้หญิงผู้ชายแล้วมันก็กดกด
ผมเชียร์ ผู้หญิงผู้หญิง
เอาง่าย
โอ้โหมันไม่ได้อะไรเลยเว้ยผู้หญิงเนี่ยมันมันได้อะไรมันไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
ผู้หญิง
ได้มีควันด้วย
ผมอยู่ห้องตัดสินอะ
มีควันแล้วมึงติดลบไหมติดลบไหม
ติดไม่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 ติดไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดก็ไม่มีไอเดี๋ยวรอเปียกก่อนเพื่อน
A few moments later.
มึงตายยังไงไอ้ตั้ม
ก็อยู่ๆมันเดินมาฉีกหน้า
อ่ะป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 ะไอ้เปียกมึงมึงมีอะไรมั่งที่มึงสามารถตรวจหาผีได้อะโอ้ไม่อยู่อีก
อันนี้นี่เปียกเก็บเปียกเก็บเปียกเก็บ
ไม่ไม่อันนั้นนะมึงใช้เลยเพื่อนมึงใช้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ปะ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 เรา
เฮ้ย เฮ้ย ไม่คือไม่
ไอ้เปียกไอ้เปียก
งั้นมันไม่จบ
คือผมเลยไม่คือ
คุยกับผีไอ้เปียกคุยกับผีที่ถือคุยอ่ะ
มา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 ทางนี้เพื่อนทางนี้ทางนี้ทางนี้ไม่มึงมีอะไรอีกที่มึงจะสามารถตรวจหาผีได้อะ
ไม่มีกูมีแค่นี้
ไม่มีแล้วมีแค่นี้มีแค่นี้เนี่ยเห็นไหม
โอเคงั้นไอ้เปียกมึงมีไฟเมื่อกี้ป่ะไฟสีม่วงอะ
มีอ่ะ
โอเคเดี๋ยวมึงไปส่องหานิ้วมือนะปะปะปะตามมา
นิ้วมือไหนนิ้วมือผีเหรอ
ใช่ตรงนี้มึงไปส่องหาพ่อมึงตรงนั้นเหรอวะไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไม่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 มันค้าง
ฮัลโหลเห็นห้องนั้นปะซ้ายมือตรงนั้นแหละ
เห็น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 
นั่นแหละคือผีไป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 หาดู อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
วิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ย เพื่อนมันหันมันหัน
มันไม่ได้หันมันมันมันแกล้งมันแกล้งมันแกล้ง
มันหลอกมันหลอกมันหลอกเฉย
เอาไง
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
ไปดิเดินไปเลยเดินไปเลย
ตอนนี้ไปเอายาไหมเอายาที่รถไหม
ไม่เอาไปเอายาก่อนดิ่งดิ่งออกประตูนะดิ่งออกประตูนะอุ้ยเพื่อนปิดปิดไฟ ปิดไฟปิดไฟปิดไฟอย่าเปิด
เฮีย
หัน
อย่าเปิด
มามันมาเงียบเงียบ
ปิดมันก็หลอกนะกูบอกให้
ไอ้ตั้มดูดิตั้มมึงดูได้อะตั้มมึง
ไอ้ต้อง
ดูแต่มันไม่เห็นอะไรเลย
ดูผีหน่อย
เดินมี
เห็นแต่คนอยู่ในห้องกันเนี่ยสามคนชิดในกำแพงอ่ะ
อ่ะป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 ะงั้นออกไปออกไปเข้าไปออกประตูนะเฮ้ยอย่าใครอย่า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 กดเรียกมันดิอย่ากดเรียกมันดิ
เอ้ยฝั่งน้ำมันอยู่มันอยู่หน้าด้านหน้าเลย
กูบอกแล้วเห็นไหม
แค่นั้นแหละ
ไม่มันยังไม่หันมันไม่ตอนนี้มันยังไม่หัน
จะเปิด กระชัยมึงก็จะเปิดไปทำไมมันจะหันเลยจะรู้เรื่องเนี่ย
อ้าวแล้วมึงจะทำยังไงอ่ะมึงจะทำยังไงมึงจะทำยังไงมึงจะทำยังไง
อ่ะแล้วมันไปข้างหน้าอ่ะถ้ามึงเปิดประตูปุ๊บมึงอยู่ข้างหน้ามันเดินออกไปมัน
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วหายไปแล้ว
ไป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 ออกออกออกเลยนะออกออกออกประตูออกประตูเดินไปเดินไปออกประตูขวามือไป
ไอ้เหี้ย กูไม่เข้าไปอีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเอาให้มันจบเพื่อนคือตอนนี้มันหันบ่อยไปกินยาก่อนกินยากดกด
เฮ้ย
ยา
ยากินเย็ดแม่ยาไม่มี
ไหนยาอยู่ไหนวะยาไม่มี
แล้วกูแล้วกูอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูใครกลัวสุดวะไอ้ตั้มลองมา
ไอ้ตั้มยาไม่มี
ลองมาก็ใครไอ้เปียก
ซวยแล้ว
ยาอะไรวะ
ยากินไง
ไม่มียา
ยากินนะมึงไม่ได้กดมาเว้ยหาหาให้ได้สักสองอันก็ได้เพื่อน
ยากด เพื่อนไปโดนเฮียนะเดี๋ยวกูดูให้กล้องวงจรเอาไหม
ไม่ไปด้วยกันไปด้วยกันนี่แหละ
ปะ
อุ้ย
เฮ้ย
หัน เฮ้ยเปียก
เฮ้ยเปิดประตูดิ
เพื่อน
เปิดประตูไม่ได้
โดนหัน ตาย
เพื่อนมึงปิดประตูเหรอ
ไม่ได้ปิดมันปิดเองมันเปิดเอง
เปิดปี ไปพี่ตาพี่มันเปิดดิพี่ตาปิดนะ
เอ้ย ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เปียกไอ้เปียกไอ้เปียกกดทีกดทีกดทีปิดปิดไฟ
ผมโดนแล้ว
โอ้เรียบร้อยเหลือมึงกับกูแล้วเพื่อนอ่านี่ไงนี่กูเป็นยูทูบเบอร์เดี๋ยวเป็นตากล้องอ่ะเพื่อนไปเลยไปเลยอ่ะ
หวยกูไม่เอาหรอกกูไม่เอาเพื่อนกูกลัวหัวใจวาย
อ่ะไปไปไปเอาให้มันจบเอาให้มันได้อันนึงเอาให้ได้อันนึง
กูบอกแล้วเขาเปิดกูกูเคยบอกมึงแล้วนะว่าเปิดประตูมันหันเลย
ฮัลโหลฮัลโหลอย่าเพิ่ง เพื่อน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 อย่าเพิ่งมึง
พี่ตาแม่งปิดประตูอี
เออไอไอตาแหละปิดประตูทำไม
แบม
อ่ะ
ก็ไม่รู้
อุ้ย
ไม่เพื่อนมึงฟังกูก่อนคือตอนนี้เราเราไม่มีทางชนะคิงฟังกูนะ
พี่แม่
ไม่ฟังก่อนคือตอนนี้เราไม่มีทางชนะเข้าไปโดนผีหลอกเลย คือหัวใจมัน
มันจะไม่มีได้ยังไงอ่ะปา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 เข้ามาไปดิเดี๋ยวกูเป็นคนมือถือกล้องให้นี่ไง
โอ้ มึง คิงฟังตาได้ไหมคิงไม่ฟังตาล่ะ
เอ้ยเรื่อง ไม่มันมันมีวิธีมึงก็เดินเข้าไปแล้วมึงก็ไปดูว่ามันมีอะไรมั่งถ้ามันไม่มีก็รีบออกจบไป
มึงเข้าไปตายให้กูเดี๋ยวนี้เพื่อน
ไปเพื่อนไปดิ
มึงเข้าไป
โอ
เร็วๆ
ตายให้กูเดี๋ยว้นี้เพื่อน
มึงหัวร้องไหวแหละจริงๆไหวแหละ
เอ้ยเพื่อนมันอย่างนี้มันไม่สนุกมันไม่ได้น่ากลัวอะไรมากเลยเว้ยเพื่อนนี่กูเป็นยูทูบเบอร์กูเป็นตากล้องให้มึงอยู่เนี่ยไป
เพื่อนผีอยู่ข้างหน้า
มึงไปดิ
มึงเข้าไป
เอาไปดิกูต้องดู
ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ในกล้อง
ไม่มีดูให้อยู่ไม่มี
แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนกูกูไหว้จริงๆกูไหว้จริงๆแหละ
ไม่มี มันไม่มี
ไม่ใช่มันมันไม่
มัน
มันไม่มี
จบ มันไม่มีเข้ามา
ดูให้อยู่จริงๆไม่มีจริง
ไม่มีไม่มีเพื่อนห้าจุด
ขวาดูทางขวา
ไม่มีไม่มีดูอยู่ไม่มี
ไม่มีเข้ามาดิ
เข้ามาแล้วนี่ไงเอาไปดิ
เพื่อน ไปดิไปดิมึงจะไปไหนอ่ะ
ทางขวาก่อนทางขวามานี่ดิเอาไปไหนอะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนประตูล็อก
เฮ้ยกูโดนว่ะกูโดน
เพื่อน มึงโดนปะ
ไม่โดนไม่โดนเข้ามาเข้ามาเข้ามาจบแล้วเข้ามา
หันยัง
ไม่จบแล้วเข้ามาเข้ามาแล้ววิ่งทางซ้ายนะ
กูกูเอา
เข้ามาแล้ววิ่งทางซ้ายเพื่อนมันไม่จบ
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่มึงเล่นมึงกลัวอะไรวะเข้ามาแล้ววิ่งทางซ้าย
เฮ้ย ไหนอะ มึงตายยังเนี่ยมึงออกมารับกูดิ
ไม่ตาย กูไม่ออกกูออกไม่ไดู
ออกมารับก
้
โอ้ยกูไม่กล้าเข้าไปหรอก
ไม่ประตูซ้ายประตูซ้ายแรกเข้ามาแล้ววิ่งประตูซ้ายแรก
มันไหวหรือเปล่าวะ
เข้ามา
หนึ่งสองไป
โอ้ย ใช่ <laughs> อ่ะ
ต่อ
มาเพื่อนเดี๋ยวไปคุยกับมัน
เฮ้ยหกหกมันมามันมามันมา
หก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 
ห้า ห้า
โอ้ยเหี้ยมุมกล้องนี้แม่งน่ากลัวมากเลยของกูอ่ะออกไป
มันมาเพื่อนมันมามันมัน
กลัวอะไรวะไอเดินไอไอเดินเข้าไปในห้องขวาเลยไปด้วยกันปะจบปะไม่ไม่ไม่เล่นไม่กวนขวานะ
เพื่อนเหลือสี่เหลือสี่มันมาเข้าห้องเด้อเข้าห้องเข้ามา
ไม่ เฮ้ยเพื่อนมันไม่มันงั้นมันไม่ได้อะไรเลยนะนี่
มันเหลือสามเมื่อกี้
ไม่เหลือสามแล้วมันยังไม่ได้หันอุ้ยเหี้ยมือผี
ทำไมสิ
เอาเข้าไปสิกูต้องถ่าย
ไปไหน
ไปดิ
เพื่อนเขาให้กูอยู่คนเดียวว่ะ
อุ้ยหัน
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่จ้าไม่จริง จริง
เอ้ยปิดไฟปิดไฟ อุ้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว อุ้ยมันเข้ามาแล้ว
กูเอง
อย่าเปิด อย่ามันอย่าอย่าเล่นอย่างนั้นเพื่อน
มันมาเพื่อนไทย
มันมาแล้วมันมาแล้วนะมันมานะมันมา จ๋าโดน
มันจริงนะกูเพื่อนไทย
กูไม่ถ่ายหรอกกูไปแล้วล่ะ
อีพูดกูอีพูดไอ้ที่น่ากลัว
กูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไม่เล่นหรอกคนเดียวไอ้เหี้ย โอ้เพื่อนมันมันไม่ได้อะมันมันสุ่มไม่ได้เลยเว้ยตอนเนี้ยกูสุ่มมั่วเลยแล้วกันมานี่ดิไอ้เหี้ยเนี่ยไม่มีอะ
โอ้ยที่น่ากลัวว่ะ
อันนี้ไม่มีอะอันนี้ไม่มีอะอะกูสุ่มเลยไอ้เหี้ยดีโอแกน กูไปแล้ววะ
ถูกไหมเพื่อน
เฮ้ยไปตามไปด้วย
ไม่ไม่รู้ไอเอางี้ไปไปเล่นด่านเล็กๆไหมเอาเล็กๆกับตั้ม
โอเคขอให้คนสุดท้ายขอให้แม่งทาสหมาอีเหี้ย
ใครใครกดคนสุดท้ายขอจมูกเหลือง
ขอให้แม่งตัวอ้วนตลอดไปอะ ไอหมู
อืม ไม่ใช่กูอ่ะ
อ๋อจมูกขาว
ไม่
ใครกดคนสุดท้ายขอให้แม่งฟันเหลือง
ไม่ เออแต่มัน
โอ้แต่เถอะ
ใครกด
สภาพตัวมึงไอ้ตั้มคอดำไม่พอสิวเกอะกะเต็มหน้า
กูไม่รู้กูไม่ฟังกูไม่
โอ้
ไอ้เหี้ย
ฟังกูไม่ฟัง
พัดดูแลเรื่องไอ้เหี้ย
เออเพื่อน
ดูแลตัว
เดี๋ยวเพื่อนเอาไอ้นี้ไปอุณหภูมิแล้วก็คุยกับผีแล้วก็ไฟฉายนะอ่า
โอ้โหพี่คิงแม่งดีว่ะส่งควายไปคุยกับผี
ควายพ่อ แมวอิตาลี
อ่ะอย่าเพิ่งอ่ะเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้ตั้มเลยดีเดี๋ยวมันเดี๋ยวไม่ผ่านไอ้เปียกถือกล้องไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูทำกล้องให้ก่อน
A few moments later.
ผมอยู่มาแล้วไปฉายม่วง
อ่ะปะปะปะไอ้เปียกไอ้เปียกมึงเปิดมึงเปิดวิดีโอนะ
เฮ้ย ไอ้ไอ้คิงไอ้คิงไอ้คิงมึงถือกล้องด้วยเหรอคิงคิงคิงดูดิ
เปิดอยู่ถ่ายอยู่ไปถ่ายอยู่ตลอด
ไหน
นี่เนี่ยทีวีตรงนี้เดินมานี่ดิ
เจ้า
ไหน
ไม่ไม่พี่คิงพี่คิง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีคนถือกล้องเนี่ย
จะแบบไหนจะจะแบบสแกนผีหรือว่าแบบธรรมดา
อ๋อโอเค เอาเอาแบบให้มันมีไฟไฟไฟวิ่งอ่ะถ้ามึงเจอไฟแบบลูกกลมๆอ่ะวิ่งหน้าจอมึงบอกกูเลยนะ
อ่าได้ได้
โอเคปะปะปะ
อ่ะแล้วผมใช้ดอทเหมือนกันเหรอนะใช่ปะ
เออไม่เป็นไร DOTS มึงต้องติด DOTS มึงต้องติดมึงต้องไปติดเอาหาผีก่อนเพื่อนนะวิ่งหาผีเลย
ถ้าถ้างั้นก็ต้องสแกนถ้างั้นต้องเหมือนสแกน
อันนี้เป็นผีผู้ชายอันนี้เป็นผีผู้ชาย
เปิดไฟดิ
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟกันด้วย
เปิดไฟเปิดไฟดิ
มามามาไปด้วยกันนะเว้ยเล่นดีๆนะเว้ย
ด่านด่านนี้ต้องเล่นให้ผ่านนะ
เปิดไฟอะหาผี
แต่เดี๋ยวกูเล่นโคตรโหดอ่ะ
ไม่มีตรงนี้ไม่อันนี้ไม่มีเพื่อนตรงนี้ไม่มี
อันดับแรก
เฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบ
ไม่เฮ้ยมันเฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
อุ้ย
แล้วมึงจะเล่นไฟเพื่ออ่ะ
ไฟตัด เอ้ย
แล้วมึงจะเล่นก่อนหาแม่มึงเหรอ
ไอเปียไอเปียไอเปียมานี่เปียไอเปียมานี่มานี่มานี่เข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาเดี๋ยวกูจะบอกก่อนมานี่เข้ามาก่อนข้างหลังข้างหลังห้องเดิมห้องเดิม
ใครเล่นอ่ะ
เฮ้ย
อ่าโอเคตรงเนี้ย เห็นป่ะตรงเนี้ย
เออ
เห็นเห็นเห็นนี่ป่ะ
เราเปิดดิเออเปิดออกนี่สมมติสมมติถ้าไฟมันปิดอ่ะมึงต้องมาสับตรงนี้นะ
เออ
อ่ะฮะเฮ้ยใครใครเออเออออกไปดิ
โอเค
ต้องสับไฟตรงนี้นะจำไว้
เฮ้ยตัวใครเหม็นมาออกไปดิ
ปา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  จำไฟจำห้องไฟเฮ้ยเล่นดีๆมันจะไม่จบ
ก็เย็บเปียกมันบอกมันพูดมากดูตัวมันอุ้ย
อุ้ย อี เอ็ม เอฟ ห้านะ
ไอ้เหี้ยขนหัวกูลุกจริงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ในห้องนี้ในห้องนี้ในห้องนี้อ่าวางสมุดหน่อยวางสมุดใครถือสมุดมา
วางวางสมุดวางสมุด
เฮ้ยสิบสี่สิบสี่
ผมผมผม
สิบสี่
ผมผมวางไหนพี่คิงพี่ชาย
ท่ายมท่าอยู่นะวางสมุดวางสมุด
พี่คิงวางมาไหน
ผีอยู่ในห้องน้ำผีอยู่ในห้องน้ำง่ายๆเลย
วางนะ
ไม่ไม่เออจอดให้มัน
วางงั้นมันมันเขียนยังไงล่ะตั้ม
เอาแล้ววางไงอ่ะ
ผีมันเขียนไม่ได
มึงก็ลองก้ด F กด G กด E ดิโง่จังวะ
เอ้ยมึงมึงรอถ่ายดิว่าผีจะออกมาไหมจากห้องเนี้ยอ่าอ่าลองดูดิอ่ะ
แล้วไหนกล้องอ่ะ
ไอ้เบียร์มึงปล่อยดิเดี๋ยวกูดู
เนี่ยถ่ายออกไปดิออกไปดิใครไม่เกี่ยวออกไปดิถ่าย
เออเดี๋ยว
ไม่แล้ว
อ่า
กูไปเอาของ
กูมีกูมีทิชชู่
พระเอกอ่ะ
แป๊บนึงนะ มึงเล่นกันดีๆดิมันยังไม่จบ เดินหาผีต่อเลยถ้ามันไม่อยู่ในห้องนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันไม่มันอยู่ห้องนั้นแหละอ่ะ อี เอ็มเอฟห้าของมึงอ่ะ
กูทิ้งแล้วอี เอ็ม เอฟอี เอ็ม เอฟ ตัดเลยตัดแล้วตัดแล้ว อี เอ็ม เอฟได้แล้ว
เปียกเปียกครับเปียกถอยออกมาสิ
เล่นดีๆเดี๋ยวมันไม่ผ่านตั้ม
เออ
อะไรไม่ใช่ผมครับผมอยู่ด้านนอกครับ
ไอ้เปียกอ่ะ
อะไรกูถ่ายอยู่มึงถ่ายปะ
มึงถ่ายพ่อมึงเนี่ย เฮีย อยู่ห้องเดียวอ่ะถ่ายอ่ะ
A few moments later.
เพื่อนออกเข้ามาดิ
กำลังเข้าไป
ปากกาหมึกหมดเปล่า
เฮ้ยมันเอาไหมมันไหมฟังกูมันเอากระดาษไปโยนไปฝั่งหน้าแล้วผีอ่ะ
ปากกาหมึกหมดเปล่า
ไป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 เข้าไปเข้าไปอย่ากลัวดิไปไปไป
เนี่ย
แล้วผมผมผมเอาเสาอากาศมา
มันเอ้ยสมุดอยู่ตรงนี้เพื่อนสมุดอยู่ตรงนี้นี่
ดอทเหมือนไม่มีเลย
นี่นี่นี่สมุดอยู่นี้
ผมเอาเสาอากาศมามันช่วยอะไรปะ
ดอทไม่มีว่ะ
แล้วเอียพีอะ
มันจะหันมันจะหันเหลือเจ็ดเหลือเจ็ด
เมื่อกี้กูออกไปดูอ่ะมันไม่มีอะไรเลยพวกเราอ่ะยังเก้าสิบอยู่เลย
เหลือสิบ เหลือสิบ
หาต่อเลยหาต่อเลยใครก็ได้เอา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 ไปคุยกับผีหน่อยดิเขียนว่า where are you อ่ะไอไอตั้มพูดหน่อย
Where are you Where are you
มาข้างในเลยมันยังไม่หันมันยังไม่หัน
กดตัว V ใช่ไหม
ไม่เออน่าจะใช่
Where are you Where are you my friend
เออตามพูดดิ
เอาเครื่องเอา
Where are you Where are you my friend
ต้องให้ตาต้องให้ตาพูดตาพูดเลย where are you
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล Where are you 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 เขียนสมุดหน่อย Where are you Where are you
เอ้ยแล้วทำไมสมุดมันขึ้นพลิกอีกอ่ะ
โอเคตอบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ตอบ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 ผีผู้ชายโอเค
ไอ้เหี้ยมันบอก
ถ่ายนะผมผมถ่ายนะผมถ่ายนะผมได้
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูติ๊กก่อนอ่าโอเคมึงกด J ขึ้นมาก่อนอ่ามี
อ่ะ
มี Spirit Box มี อี เอ็ม เอฟ เราต้องดู DOTS แล้วก็ Freezing
ยิมเอเลย
สองอันใช่ไหม
ใช่สองอันเอาง่ายๆตอนนี้ที่เราหาเนี่ย ghost orb แบบไม่ไม่ไม่ใช่แล้วเพราะผีมันเหลือแค่สามเราต้องหาแค่ ghost writing ก็คือผีเขียนแล้วก็
มันฟาดไหม
freezing แล้วก็ DOTS อ่าแค่นั้นป่ะอย่าเพิ่งทำอะไรกันนะ
A few moments later.
มึงไม่ต้องถือนะแล้วเพื่อนมึงไม่ต้องถือแล้วเรา ที่เราต้องหามีแค่สองอย่างคือ ghost writing กับ freezing
แล้วหายังไงล่ะ
Freezing คืออะไรอ่ะ
freezing ก็คือนี่ไงไอ้นี่ไงอะไรวะตกปลาเหี้ยอะไรไอ้นี่ไงอุณหภูมิเพื่อนทิ้งไปเลยเพื่อนทิ้งไปเลยไม่ต้องกด
นั่นไหนอุณหภูมิผมไม่มีอุปกรณ์
ก็อยู่กับไม่เป็นไรก็
นี่ไง
ไปดูดอกดิไปดูดอกดิอ่ะเงียบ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเงียบเงียบก่อนกูมีอุณหภูมิให้กูคลิกขวาอยู่ไหม
มึงต้องคลิกขวาดิเพื่อน
เหลือเก้า เหลือสิบสองต้องมาด้วยกันถ้ากูตายจะได้รู้มานี่
โอ้โหมึงจะตายแก
ไม่กูจะได้รู้
ไม่ไม่ไม่ตามมานี่
ผีอยู่ในห้องนี้ผีอยู่ในห้องนี้ครับ
มันห้องนี้กูบอกอยู่มันอยู่ในห้องนี้เมื่อกี้เราคุยกับมันอยู่ในนี้
เหลือสิบเหลือสิบ
มึง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มันเถียงคนเล่นเป็นไหมไอ้หนุ่มเนี่ย
ไม่นะอย่าเพิ่งนะ
ไอ้หนุ่ม
ไอ้ตั้มมึงต้องดูด้วยนะไอ้มึงเห็นสีสีเขียวปะถ้าผีมันเดินผ่านอ่ะมึงบอกกูเลยนะถ้ามันมีเงาแบบเดินผ่านอ่ะ
เฮ้ยผมผมไปกดปิดอ่ะ
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียง
เฮ้ยเหลือหกเหลือหก
เฮ้ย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 ควันขาวควันขาว
ไม่แล้วใครปิดอ่ะมันตายหมดเลยนะกูบอกก่อน
เฮ้ยมึงปิดทำไมอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยพี่พี่ตามมึงปิด
เฮ้ย
พ่อมึงเหลือสามเพื่อนเหลือสามเพื่อนเหลือสาม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไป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 หาต่อไม่ต้องกลัวมึงไม่ต้องกลัวไอ้เปียกไปออกบอกให้มันฆ่ามึงดิ
อ่าหันหันอหันอ หันอหันอ
เข้าไป
คิวอ
เข้าไปบอกคิวมีอ่ะ
คิปอัพคิวอคิวมีอะไซแม่มึงอะไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียวไอ้
ไอ้เหี้ยเปียกไอ้เหี้ยเปียก
ไอ้เหี้ยเปียก
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะบอกก่อนนะไม่ใช่กูนะ
เมียซอยพูดดิพูดดิเมีย
ตามเข้าไป
คิมี
มันต้องคุยข้างใน
อ่าคิวคิวมีคิวไอมีคิวไอมี
คิวไอมี
คิวมี
แต่อย่าปิดเล่นดิเดี๋ยวมันตายตั้ม
คิวมีฮัลโหลฮัลโหลคิวมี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 
เออเออด่ามาต่อด่ามาต่อเพื่อน
กูโทรศัพท์มาคุยด้วยดีกว่า
My name my name my name คิวมี I name
คิวมี my name แม่ม
my name แม่มพ่อ คิวมีคิวมีแก้วแก้วคิวมี เฮ้ยไม่มีควันว่ะคิวมีคิวมีผีเหี้ยเหี้ยมึงออกมามาหลอกฆ่ากูหน่อยสิผีเหี้ยมึงหันดิมึงหันสิ หัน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 อ
หัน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 
หันสิไอ้สัตว์
เมียซอย
เอ่อ
เฮ้ยควันขาวควัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูกูรู้แล้วกูเปิด Google ผ่านโทรศัพท์มาเข้าใหม่ดีกว่าให้มันฆ่าฆ่า
เฮ้ยเฮ้ยมันพูดเฮ้ยเพื่อนคุยกับมันดิ
ฮัลโหลฮัลโหล หัน
อย่าปิดประตูนะอย่าปิดประตูนะอย่าปิดประตูนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยผี
มันคือรอย
ไปเข้า
หันอหันอหันอ
เข้าไปวางใหม่เข้าไปวางใหม่ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครยืนอยู่วะ
ไม่ใครยืน
ขยับไม่ได้ขาขยับไม่ได้
เฮ้ยเบียร์เบียร์อย่าออกไปเล่นดีๆเล่นดีๆออกเข้ามามึงกลัวอะไรกันน่ะมึงบ้าปะเนี่ย
เพื่ออะไรเอ้า
มันเหลืออันเดียวนะเอ้ยใครเปิดอ่ะกดที่ขวาปิดหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อย
ปิ
ปิดหน่อยเพื่อนปิดหน่อยปิดกดที่ขวากด E กด F ปิดหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเหลือกูเหลือกูกูโดนเลยกูบอกแล้วกูบอกก็จบแล้ว
เฮ้ยอย่าปิด
กูบอกก็จบแล้วกูบอกก็จบแล้วมึงจะปิดทำไม
มึงจะปิดทำไมอ่ะเฮ้ย
แล้วกูเปิดให้แล้ว ก็มึงเล่นกันอ่ะ
เป็นผีผู้หญิงเป็นผีผู้หญิง
ไม่ได้ไงผีผู้หญิงชิบหายมาแล้วนะปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
กดตัวทีดิ
ปิดไฟกดตัวที
ปิดไม่ได้
กดตัวที
ปิดพี่
ร้องมาร้องมาร้องไอ้สัตว์มันร้องไอ้เหี้ย
มาแล้ว
ผีแม่แบมผีแม่แบม
ใครตาย
เราใครฮะมันไม่ได้เอากู
มันไม่ได้เอากูเฮ้ย เปิดไฟทำเหี้ยอะไร
เอาไอ้เหี้ยตั้มพี่มึงเนี่ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยกดปิดกดปิดปิดปิดหน่อยใคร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 กดเปิดอะปิดหน่อย
พี่ตาปิดไม่พี่ตาเปิดทำไม
เอาไอ้ไอ้ไอ้พูดอะไอ้พูดอะใครเปิด
ไม่ใช่ไม่ใช่กู
ปิดแล้วปิดแล้ว
โอ้ตัวมึงอะโง่ไอ้เหี้ย
ใครเปิดผมไม่ได้เปิด
มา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 
เฮียนู่นเฮียมันเฮีย
Ghost Writing กับ DOTS แล้วก็ freezing มาเอา DOTS หายตั้ม
ยำ
เฮ้ยจะเปิด
ยำมียำมียำมีมีอบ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  ยำมียำมีมีอบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อบอบมันมามันมาดูดิ
ไอ้เหี้ยเล่นด่านเล็กอยู่กันเป็นหมูแม่งเราทำให้เราเก่งขึ้นว่ะไอ้เหี้ย
ไม่มันเรา
เดี๋ยวกูด่ามันก่อนเป็นเพื่อน ยำมียำมีมียำมีอบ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  มาดิพี่อ่ะ ยำมียำมียำมีมียำมีอบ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 
ปะปะปะเพื่อนเข้าไปเพื่อนเข้าไปเอ้ยไปดู DOTS ให้หน่อยดิ
ได้ ยำยำมี
เฮ้ยปิดประตูอีกแล้ว
ไม่ได้ปิดนะไม่ได้ปิดนะไม่ได้ปิดนะ
เพื่อน เฮ้ยทำไมเหลือกูคนเดียวอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยไม่มีใครเข้าไปกูออกมาเอาของ
ยำมียำมีมี
น้ำเปิดเองน้ำเปิดเองน้ำเปิดเอง
เดี๋ยวกูปิดเอง
ดูหนังสือดูหนังสือหน่อยหนังสือเขียนปะ
ไม่เขียน
ยำมียำมี
ไปดิ
ยำมีมียำมีอบอบอบเย็บเย็บเย็บ ยำมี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 
อุ้ย
ยำมียำมี
อุ้ยโดน
มีใครโดนใครโดนยำมี
ไม่ ไม่เว้ยพวกมึงไม่ไม่ไม่ปิดไฟกันวะ
พี่ตาปิดไฟดิ
ไม่เว้ยมึงไม่ปิดไฟเว้ยเมื่อกี้เนี่ยไอ้กูเนี่ยกูดูปฏิเมตายอยู่เนี่ยไม่ปิดไฟกูก็ตายดิ
ไม่กูปิดกูปิดนะลองดู
มึงไม่ปิด
เสียง
มาเป็นตอบ
ตาไม่ปิด
กูตายแล้ว
อ้าวอ้าวอย่าเพิ่งมึงกดมึงมึงมึงดู Ghost Writing มีมีไหม
ไม่มี
อ่ะงั้นมึงไปลองดู DOTS กับ freezing อ่ะเอาเปิดแค่ freezing นะแล้วมึงหาให้ได้มึงไปดู Ghost Writing ก่อนมันเขียนไหม
เฮ้ยเฮ้ยมันทันกูมันทันกูเฮ้ย
เฮ้ยแล้วไม่มีใครเข้ามาล่ะ
เฮ้ยทำไมมันหนีหมดเลยอ่ะ
อุ้ยเหี้ยผี
เปลี่ยน
อีควาย
มันโกรธแล้วนะ มันโกรธแล้วนะ
มันเป็นเวลสามแล้วนะ
เงียบก่อนเงียบก่อน
โอ้ยมันโกรธแล้วด้วยมันไปหาแล้วนะ ปิดไฟดิปิดไฟ
ไอหัวใจหัวใจเต้นหัวใจ
ปิดไฟ
หัวใจเต้น
ปิดอยู่ปิดอยู่ปิดอยู่
อ่ะโอเคเดี๋ยวกูจะบอกนะมึงเข้ามามึงมึงจะเปิดอะไรนะ
เปีย จะเดินทำไม
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟังกูก่อนดิ
ไปเดินตรงแสง
เฮ้ยอย่าเพิ่งฟังกูก่อนไอ้มึงกด
เข้ามา
มึงกดไอ้เนี่ยอะไรวะอุณหภูมินะอุณหภูมิอย่างเดียวแล้วก็ดู DOTS นะ ไปออกไป
กด DOTS เลยเหรอเพื่อนหรือไม่
ไปดูไปดูไปดูมึงต้องอยู่แถวนั้นมึงคือตอนมันหันอ่ะมึงต้องดูไฟสีเขียวอ่ะ
ไฟสีเขียวเปิดไม่ได้ต้องมีคนไปเปิดเพื่อน
เอางี้เดี๋ยวกูไป
ไม่ไม่ไปด้วยกันดิไปด้วยกันไปด้วยกันไปเร็ว มันจะได้เล่นจบเพื่อน
Nice.
เอาแล้วจะดูดูอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ
ดูสีเขียวดูเงาถ้ามันเดินแบบสีเขียวก็คือนี่
เฮ้ยไม่
เฮ้ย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 เสียงเนี่ยไอ้เหี้ยมันกรีด
มีบ้านลองดูดิ มาแล้วโอ้โหน่ากลัวว่ะ
เหี้ยมันหนีกันหมดเลยใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้ว
โอ้โหน่ากลัวว่ะ โอ้แม่งกลัวแล้วด้วย
เหมือนพวกเราหลอกเลยอ่ะ
โอเค
ยัมมี่
เอางี้เอางี้มึงมึงมึงอยากลองเดากันไหม
เออเอาอยาก
ออกเลยออกเลยออกเลยกูคิดว่าไม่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 มึงหาคนนึงได้ปะผีบางตัวมันจะไม่ให้เข้าเป็นหมู่นะมันคนเดียวมันถึงจะทำนะ
อ่า
ผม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 
เปียวดิเปียวดิ
เปียวดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงไปแล้วมึงได้อะไรมึงไปแล้วมึงได้อะไรมึงไปใครไอ้เนี่ยน่ะอุณหภูมิอ่ะเดินเข้าไปคนเดียวดิ
เฮ้ย
เปียวเปียว
ไอ้ไอ้ไอ้ตาปิด
กูไม่ได้ปิด
มันล็อกมันล็อกมันล็อกพี่คิมมันล็อกมันล็อก
มันล็อกเอง
มันล็อกเอง
กูไม่ได้กูไม่ได้กดเลย
กูไม่ได้เป็นหลับตาแล้วมึง
มันล็อกเองจริงมันล็อกเองจริงล็อกเองจริง
มึงจะ
ยัมมี่ยัมมี่ยัมมี่
ไม่จบหรอกเอางี้มึงก็เดากันเลยเฮ้ยใครใครใครเปิดเลยนะมึงเดากันเลยอีกอันหนึ่งอ่ะ
มันไม่มีใช่ ghost writing อย่างแค่นั้นแหละ
เออไม่ใช่ ghost writing กันติดออก
โอ้โหไอ้เหี้ยข้าพลังศูนย์โดนหันเข้าไปโดนหันตลอดอ่ะ
ไอไอไอ DOTS อ่ะมันใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่
ใช่ DOTS ไหม
คือตอนเนี้ยมึงต้องเดาว่าเป็น DOTS หรือหรือหรือ freezing แค่นั้นเองไงกูเดา DOTS แล้วกันกูเดากูเดา DOTS อ่ะกูเดา DOTS นะคือกูตอบ Wraith นะอ่ะไปเลยกดกดกดปิดประตูไปเลย
กดเลย
กูกันเลยนะ
ของมึงตอบอะไรกัน The Twins ใช่ป่ะ
The Twins ใช่
ของกูตอบ Wraith มีสองอันนี่แหละมีสองอย่างนี่แหละที่คิดว่าชัวร์ ลองดูว่าจะได้ไหม
เอ๊ะถูกว่ะ freezing ว่ะ
เออถูกต้อง freezing สวยมาก
Nice.
โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ